สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและสวัสดีเด็กๆอนุบาลสองของคุณครูทายทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูทายอีกแล้ว คุณครูอนุตราเหมวิพัฒน์คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง วันนี้คุณครูทายมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ เอ๊ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ากิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นี้คืออะไรนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆไปรับชมเลยค่ะ
คุณครูทาย จะพาไปทำความรู้จักกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ ที่จัดร่วมกับผู้ปกครองนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ รูปแบบการจัดกิจกรรมโดยใช้บ้านเป็นฐาน Home Based Learning คือการที่ผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรม เพื่อการเรียนรู้ของเด็ก โดยที่ผู้ปกครองสามารถเรียนรู้การเรียนออนไลน์ด้วยตนเองจากที่บ้าน เนื่องจากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กๆไม่สามารถกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย จึงเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองยุคใหม่ ที่จะต้องทำหน้าที่พ่อแม่แล้วก็เป็นคุณครูไปพร้อมๆกันค่ะ
กิจกรรม Home Based Learning เอช บี แอล เด็กๆจะได้ฝึกพัฒนาการหลากหลายด้านมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย เด็กๆก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ใช้มือหยิบจับสิ่งของอุปกรณ์ในการทดลอง ด้านภาษา เด็กๆก็จะได้ฝึกพูด ตั้งคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำกิจกรรม ศิลปะ เด็กๆได้วาดรูปนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมโดยวาดเป็นรูปภาพ ส่วนคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆก็ได้ฝึกคาดคะเน คาดเดานะคะว่าเอ๊ะ กิจกรรมที่เด็กๆทำนั้นมันจะเกิดผลอย่างไร รวมถึงทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ การสังเกตนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกทักษะเหล่านี้นะคะ จากกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์
เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุขจาก Home-Based Learning เด็กๆ จะมีทักษะชีวิต มีอิสระในการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่หลากหลาย Active Learning การแสดงออก และเกิดพัฒนาการทางความคิด บทบาทหน้าที่ของเด็ก เด็กมีบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ของตนเองอย่างเต็มกำลัง ค้นหาคำตอบ จนกระทั่งค้นพบความรู้ หรือแนวคิดหลักของแต่ละกิจกรรมด้วยตัวเด็กเอง บทบาทหน้าที่ของผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุนกำลังใจ ให้ความรัก สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เอื้ออำนวยวัสดุ อุปกรณ์ จัดสรรทรัพยากรที่มีในบ้าน ส่งเสริม และติดตามให้เด็กเกิดการเรียนรู้ จนกระทั่งเด็กค้นพบความรู้ด้วยตัวเด็กเอง บทบาทหน้าที่ของโรงเรียน โรงเรียนมีบทบาทหน้าที่เป็นผู้จัดหาความรู้ เทคนิค วิธีการจัดการเรียนการสอน ที่สามารถสื่อสารให้ผู้ปกครองเข้าใจ และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการทดลอง ที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัย ให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครอง ในการดูแลเรื่องการเรียนของเด็กเป็นรายบุคคล ให้การสนับสนุน เอื้ออำนวย ส่งเสริม ติดต่อ ช่วยเหลือเด็ก ผู้ปกครอง และครู ให้สามารถทำงานเป็นทีม ตลอดจนสร้างการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จนเกิดเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ที่มีบ้านของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเป็นฐาน การเรียนรู้ของเด็กๆ โดยใช้บ้านเป็นฐาน Home-Based Learning
การเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีประโยชน์ต่อเด็กๆมากเลย ช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆให้กับเด็กๆ ทำให้เด็กๆได้จัดกิจกรรม ทำร่วมกับผู้ปกครองอยู่ที่บ้าน ได้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กและตัวผู้ปกครองเอง ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผู้ปกครอง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจและท้าทายให้ผู้ปกครองได้สวมบทบาทเป็นคุณครู แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์ มาให้เด็กๆและผู้ปกครองทำร่วมกัน สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ คอยติดตามนะคะว่า กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์จะเป็นอะไร บ๊ายบายค่ะ